ต้องบอกว่าเป็นข่าวใหญ่สะเทือนวงการภาพยนตร์และวงการฮอลลีวูดเป็นอย่างมากนะครับสำหรับการประกาศยุติบทบาทการเป็นนักแสดงของบรูซ วิลลิส ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เดมี่ มัวร์อดีตภรรยาคนแรกในวัย 59 ปี ได้โพสต์ลงบนโซเชียลมีเดียอย่าง Instagram นะครับ มีข้อความว่า ถึงแฟนคลับบรูซ วิลลิสทุกคน เราต้องการจะแจ้งให้ทราบว่าบรูซอันเป็นที่รักของพวกเรา กำลังประสบปัญหาด้านสุขภาพ โดยได้รับการวินิจฉัยจากทางแพทย์ว่า เป็นโรคในกลุ่มอะเฟเซีย หรืออาการความผิดปกติทางสมอง ซึ่งจะส่งผลต่อความสามารถในการรับรู้และการสื่อความของตัวเขา และจากอาการดังกล่าวนี้เองนะครับ ส่งผลให้บรูซ วิลลิสเนี่ย จำใจต้องเลิกการเป็นนักแสดงไปโดยปริยาย แม้ว่าอาชีพการเป็นนักแสดงเนี่ยคือสิ่งที่เขารักอย่างมากนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่มีความหมายต่อตัวเขาเองอย่างมากมายก็ตาม โดย ทราบมาว่านะครับ ทางครอบครัวของบรูซได้โพสต์รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ออกมา เหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเดมี่ มัวร์อดีตภรรยาคนแรกและลูกสาวทั้ง 3 คน รวมไปถึงเอ็มม่า เฮมมิงภรรยาคนปัจจุบันนะครับ และก็ลูกสาวอีก 2 คนด้วยนะครับ โดยในโพสต์เนี่ยนะครับยังระบุด้วยว่าทั้งสองครอบครัว ต่างร่วมมือกันนะครับ จับมือกันเพื่อผ่านช่วงเวลาที่ท้าทายและยากลำบากนี้ไปด้วยกันด้วยนะครับ อย่างไรก็ตาม มีข้อมูลนะครับ จากคนในวงในและทีมงานจัดทำภาพยนตร์นะครับ ได้ออกมาเปิดเผยอีกเช่นกันว่า ในช่วงหลังที่มีการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องต่างๆของบรูซ วิลลิส ต้องบอกว่ามีคน คอยช่วยบอกบทในฉากนะครับ รวมไปถึงท่องบทให้บรูซ วิลลิสฟัง เพื่อให้เขาได้จำแล้วก็ ถ่ายทำแต่ละฉากในแต่ละเรื่องให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ โดยได้กล่าวต่อไปอีกว่าต่อไปนี้คงจะเป็นเรื่องยากแล้วนะครับ ที่เราจะ ได้เห็นภาพของบรูซ วิลลิสปรากฏอยู่บนจอภาพยนตร์นั่นเองนะครับ โดยข้อมูลตรงนี้นะครับก็ได้มีการพูดถึงก่อนที่จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ จากครอบครัวของบรูซ วิลลิสนั่นเอง สำหรับบรูซ วิลลิสนะครับก็เป็น ดาราที่คร่ำหวอดในวงการมานานนะครับ ตั้งแต่ปลายยุค 70 นะครับ เคยคว้ารางวัลลูกโลกทองคำนักแสดงนำชายสาขาซีรีส์ตลก หรือซีรีส์เพลงจากผลงานเรื่อง Moonlighting นะครับในปี 1987 แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยเพิ่งฉลองวันเกิดนะครับ อายุครบ 67 ปีไป เมื่อวันที่ 19 มีนาคมที่ผ่านมา ในเดือนที่แล้ว โดยบรูซนะครับเริ่มต้นด้วยผลงานละครเวทีนะครับ มาจนถึงผลงานจอแก้วแล้วก็จอเงิน โดยเป็นที่จดจำจากบทบาทในหนังดังมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟรนไชส์ภาคต่ออย่าง Die Hard Pulp Fiction ที่แสดงร่วมกับดาราดังอย่างจอห์นทราโวลตานะครับ The Fifth Element แล้วก็ The Sixth Sense รวมไปถึง The Jackal นะครับ ที่บรูซ วิลลิสได้รับบทเป็นตัวร้ายเอกในตัวเรื่องนะครับ แล้วก็รวมถึงผลงานในช่วงปลายอาชีพอีกหลาย ๆ เรื่องนะครับ ที่เราได้เห็นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Red นะครับ แล้วก็ Red 2 นะครับ เป็นภาพยนตร์ที่บรูซ วิลลิสก็แสดงเป็นบทนำนะครับ โดยได้มีการแสดงร่วมกับดารารุ่นเก่าหลาย ๆ คนนะครับ อย่างจอห์นมาโควิช มอร์แกน ฟรีแมน หรือแม้กระทั่งเฮเลน เมียเรนนะครับ ก็เป็นหนังที่เกี่ยวกับสายลับนะครับ แล้วก็นักฆ่าที่อายุมากนะครับ ที่คล้ายๆว่าเกษียณไปแล้ว แต่ก็ยังเก๋าอยู่นะครับ แล้วก็ยังมีฝีมืออยู่นะฮะ พวกเราคงจะรู้จักกันดีนะครับ ว่าเป็นหนังแอคชั่นเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกว่าสนุกนะครับ แล้วก็มีการได้ทำภาคต่อมาด้วยนะครับ ส่วนตัวผมดูทั้งสองภาคเนี่ยก็ต้องบอกว่าดูได้ดูเพลินเลยนะครับ เป็นหนังที่ทำออกมาได้สนุกดีนะครับ ไม่ได้เน้นการต่อสู้อย่างเดียวนะครับ มีฉากให้สนุกสนานแล้วก็เฮฮาพอสมควรนะครับ รวมไปถึงนะครับ The Expendables แล้วก็ G.I. Joe นะครับ ก็เป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่บรูซ วิลลิสได้รับเชิญไปเป็นนักแสดงสมทบนะครับ ต้องบอกว่าเป็นบทที่เสริมเข้าไปนะครับ ทั้ง The Expendables แล้วก็ G.I. Joe นั่นเองนะครับ แต่ด้วยฝีมือการแสดงที่ยอดเยี่ยมนะ ก็ต้องบอกว่าถึงจะเป็นบทนักแสดงสมทบซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ในช่วงหลังๆ ก็ทำให้แฟนๆหายคิดถึงได้เสมอนะครับ ด้วยฝีมือที่ต้องบอกว่าระดับชั้นครูเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับปีนี้นะครับ บรูซ วิลลิสก็ยังมีหนังที่มีกำหนดฉายในโรงเกือบ 10 เรื่องด้วยกันนะฮะ หนึ่งในผลงานล่าสุดที่ถ่ายทำเสร็จไปเมื่อปีที่แล้วก็คือเรื่อง Paradise City นั่นเอง เป็นผลงานที่เขาจะได้กลับมาประชันบทบาทกับจอห์น ทราโวลตาในรอบ 26 ปีนะครับ หลังจากได้ร่วมงานกันในหนังออสการ์อย่างเรื่อง Pulp Fiction และที่สำคัญนะครับ แฟนๆชาวไทยหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบนะครับ โปรเจกต์นี้นะครับเป็นโปรเจกต์ Go Hollywood เป็นนางเอกเรื่องแรกของดาราสาวชาวไทยอย่างปูไปรยานะครับ ซึ่งต้องบอกว่าล่าสุด Paradise City กำลังอยู่ในช่วง Post Production เพื่อเตรียมตัวออกฉายในโรงเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มารอดูกันนะครับว่าปูไปรยาจะมีฝีมือนะครับในการก้าวไปสู่ระดับฮอลลีวูดได้หรือไม่นะครับ ก็ติดตามชมภาพยนตร์เรื่องนี้กันได้นะครับสำหรับ Paradise City นะฮะ ต้องบอกว่าเสียดายเป็นอย่างมากนะครับที่ต่อไปนี้ เราก็จะไม่ได้เห็นผลงานของบรูซ วิลลิสอีกแล้วนะครับในฐานะการเป็นนักแสดงนะครับเชื่อเหลือเกินว่า แฟนคลับนะครับรวมไปถึงตัวผมเองนะครับก็คงจะรู้สึกใจหายนะครับแล้วก็เสียดายนะครับที่จะไม่ได้เห็นบรูซ วิลลิสบนจอภาพยนตร์อีกนะครับ แต่อีกในใจหนึ่งก็รู้สึกว่า ดีใจนะครับแทนครอบครัวของบรูซ วิลลิสนะครับที่จะได้มีเวลา ใช้ชีวิตร่วมกันนะครับในช่วงบั้นปลายชีวิตรวมไปถึง การที่จะได้รักษา โรคอะเฟเซียนะครับโรคเกี่ยวกับสมองนะครับที่บรูซ วิลลิสกำลังเผชิญอยู่นี้ด้วยนะครับก็เป็นการที่บรูซ วิลลิสจะได้พักผ่อนนะครับจากการที่กรำงานอย่างหนักในอาชีพการเป็นนักแสดงตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับ ในวัย 67 ปีที่ต้องบอกว่า บ้านเราก็เป็นคุณปู่แล้วนะครับ คุณปู่คุณตาที่เลี้ยงหลานอยู่บ้านแล้วนะครับเพราะว่าอีกไม่กี่ปีก็ จะขึ้นเลข 7 แล้วนะครับก็ถือว่า ถึงเวลานะครับ สมควรแก่เวลาครับที่บรูซ วิลลิสจะได้พักผ่อนนะครับ ที่จะดูแลสุขภาพแล้วก็ใช้เวลากับครอบครัวนะครับ และท้ายที่สุดนี้นะครับของ EP นี้ ก็ขอ ฝากผลงานนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันของบรูซ วิลลิสให้เพื่อนๆได้ชม ให้ได้หายคิดถึงกันนะครับก็เป็นการรำลึกถึง บทบาทนักแสดงของบรูซ วิลลิสตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันกันด้วยนะครับ แล้วก็ขอ จากกันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ